หลังจากที่ดูเหมือนจะเจอกับช่วงเวลาที่ท้าทายมาพักใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ Samsung กลับมาแล้วครับ แล้วก็กลับมาแบบยิ่งใหญ่ซะด้วย ตัวเลขต่างๆ นี้ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวของยักษ์ใหญ่ตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่คือรายได้รวมของ Samsung ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ครับ สามร้อยสามสิบสามจุดหก ล้านล้านวอน โอ้โห เป็นสถิติใหม่ของบริษัทเลยนะครับ และเพื่อให้เห็นภาพว่าตัวเลขนี้มันมหาศาลขนาดไหนเนอะครับ มันมากกว่า จี ดี พี ของประเทศอย่างฟินแลนด์หรือโปรตุเกสทั้งประเทศเองนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เบื้องหลังตัวเลขที่มันดูสวยหรูอลังการขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่า นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่าจริง ๆ แล้วภายในองค์กรเองก็อาจจะกำลังมีการต่อสู้ครั้งสำคัญเกิดขึ้นอยู่ วิธีที่จะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ของ Samsung ได้ดีที่สุดเลยนะ คือต้องมองว่าบริษัทนี้มีสองร่างในคนเดียวกันครับ ร่างหนึ่งเนี่ยคือราชาที่อยู่บนจุดสูงสุด เป็นผู้นำที่ใครๆก็ต้องจับตามอง แต่อีกร่างหนึ่งกลับเป็นผู้ท้าชิงครับ ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้อย่างหนักในสมรภูมิที่ตัวเองเป็นรอง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ร่างแรกกันก่อนเลย มาดูด้านที่เป็นราชากันดีกว่าว่า อะไรคือขุมพลังที่แท้จริงของ Samsung การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Samsung เนี่ยนะครับ มันมีแรงขับเคลื่อนสำคัญที่เรียกว่า AI Super Cycle พูดง่ายๆก็คือตอนนี้โลกทั้งใบกำลังมีความต้องการชิปหน่วยความจำประสิทธิภาพสูง แบบพุ่งกระฉูด อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เพื่อเอาไปเป็นพลังให้กับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ล่ะครับ แล้วพระเอกของงานนี้เลยก็คือเจ้าชิปที่เรียกว่า เอช บี เอ็ม หรือ High Bandwidth Memory นี่แหละครับ มันเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญสุดๆ ชนิดที่ว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับชิปประมวลผล เอ ไอ ของบริษัทดังๆ อย่าง Nvidia หรือ เอ เอ็ม ดี คิดซะว่ามันคือเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงสมองกล เอ ไอ เลยก็ว่าได้ครับ แต่เรื่องมันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ ถึงแม้ Samsung จะเป็นราชาในวงการหน่วยความจำโดยรวมนะ แต่ในตลาด เอช บี เอ็ม ที่สำคัญสุดๆ ตอนนี้ กลับพลาดท่าไปก่อน โดนคู่แข่งร่วมชาติอย่าง SK Hynix ชิงตำแหน่งผู้นำไป แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ตลาดนี้มันโตเร็วมากซะจนการเป็นที่ สอง ก็ยังทำรายได้มหาศาล และตอนนี้ Samsung ก็กำลังเหยียบคันเร่งมิดเลย เพื่อจะทวงบัลลังก์คืนมาให้ได้ โอเคครับ เราเห็นด้านที่เป็นราชากันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาสลับบทบาท ไปดูอีกด้านหนึ่งของ Samsung กันบ้าง ในบทบาทของผู้ท้าชิงที่ต้องสู้ในสมรภูมิที่ยากลำบากจริง ๆ ครับ สมรภูมินี้ต้องบอกว่าโหดสุด ๆ เลยครับ ในธุรกิจที่เรียกว่า Foundry หรือโรงงานรับจ้างผลิตชิปให้กับบริษัทอื่นเนี่ย Samsung โดนผู้นำตลาดอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ ดูตัวเลขสิครับ ที เอส เอ็ม ซี กินส่วนแบ่งไปเกือบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Samsung มีอยู่แค่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ผู้ท้าชิงคนนี้ก็มีหมัดเด็ดซ่อนอยู่นะครับ Samsung เดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการประกาศว่า เฮ้ เราผลิตชิป สอง นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้แล้วนะ แถมยังได้ผลผลิตดีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ถ้าทำได้จริงอย่างที่ว่านะครับ นี่อาจจะเป็นตัวพลิกเกมครั้งสำคัญ ที่จะช่วยให้ Samsung ดึงลูกค้ารายใหญ่ ๆ กลับมาได้เลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในตลาดสมาร์ทโฟน Samsung ก็เหมือนกำลังเจอสงครามสองด้านเลย ด้านบนก็ต้องสู้กับ Apple เพื่อแย่งชิงกำไรในตลาดพรีเมียม สู้กันเรื่องความภักดีต่อแบรนด์ ส่วนด้านล่างก็ต้องเจอกับแบรนด์จากจีนที่ดาหน้ากันเข้ามาตีตลาดอย่างหนักหน่วง เรียกว่าโดนขนาบทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ทีนี้พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ แล้วในสายตาของนักลงทุนล่ะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง เราจะลองไปส่องดูผ่านมุมมองของนักลงทุนระดับตำนานอย่าง WarrenBuffett และ PeterLynch กันครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือไม่ว่าจะมองผ่านเลนส์ของ WarrenBuffett ที่เน้นลงทุนในหุ้นคุณค่าที่ราคาถูก หรือจะมองแบบ PeterLynch ที่มองหาหุ้นเติบโตเร็ว ๆ ทั้งสองมุมมองกลับชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับว่า เอ๊ะ ราคาหุ้นของ Samsung ในปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอยู่มากเลยนะ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญจากมุมมองของนักลงทุนเลยก็คือ ตลาดการเงินอาจจะยังมองข้าม หรือยังประเมินศักยภาพการเติบโตในระยะยาวของ Samsung ที่มีเทรนด์ เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อนต่ำเกินไปนั่นเองครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว แล้ว Samsung วางแผนที่จะเดินเกมต่อไปยังไง เพื่อที่จะรักษาบัลลังก์ของราชาเอาไว้ แล้วก็ติดอาวุธให้กับผู้ท้าชิงให้แข็งแกร่งขึ้น และนี่ก็คือแผนงานในอนาคตของพวกเขาครับ ตั้งเป้าผลิตชิป เอช บี เอ็ม โฟร์ ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก เดินหน้าการผลิตชิป สอง นาโนเมตรอย่างเต็มกำลัง และก็ตั้งเป้าหมายใหญ่ที่จะเป็นผู้นำมาตรฐานเทคโนโลยี หกจี ของโลกให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการวางรากฐานเพื่อการต่อสู้ในทุกสมรภูมิที่เราพูดถึงกันมานั่นแหละครับ สุดท้ายนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าขบคิดมาก ๆ ครับ ว่าการที่ Samsung ต้องสวมบทบาทที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ทั้งการเป็นราชาและผู้ท้าชิงในเวลาเดียวกันเนี่ย มันเป็นจุดอ่อนที่คอยบั่นทอนบริษัท หรือว่าจริง ๆ แล้ว ความตึงเครียดนี่เอง คือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่งของพวกเขากันแน่ เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ